ลือกันหนาหูเลยว่าที่ร้านนี้มีชาบูที่ใช้เนื้อเกรดพรีเมียมที่ใครได้มาลองก็ต้องติดใจ วันนี้จะพาทุกคนมากินชาบูสไตล์เคาน์เตอร์บาร์ที่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศ เพราะเราจะได้ลิ้มรสชาติของเนื้อพรีเมียมเริ่มต้นราคา 650 บาทเท่านั้นแต่ได้ครบทุกอย่างทั้งเนื้อพรีเมียมข้าวผักสดเครื่องเคียงและของหวานแบบจัดเต็มและไม่รอช้าขอเริ่มกันที่เซตเนื้อพรีเมียมที่ทุกส่วนของเนื้อเนี่ยเชฟจะสไลด์ให้เรากันชิ้นต่อชิ้นแถมแนะนำส่วนต่างๆของเนื้ออย่างเซตนี้จะมีเนื้อถึง 4 ส่วนทั้งเนื้อไทยเนื้อ US และเนื้อวากิวที่มาจากเมืองอิวาเตะและฮอกไกโดจุ่มเนื้อลงไปในชาบูน้ำใสกินคู่น้ำจิ้มพอนสึซึ่งความพิเศษของน้ำจิ้มพอนสึที่เนี่ยเขาใส่ยูสุ 100%จะยิ่งชูรสเนื้อให้โดดเด่นมากขึ้น หรือจะกินคู่กับน้ำจิ้มงานี่ก็อร่อยละมุนต้องยอมรับเลยว่าเนื้อของเขาเนี่ยดีจริงๆ และเครื่องเคียงของเขาก็ไม่ธรรมดาขอแนะนำไข่นกกระทายางมะตูมที่ใช้เวลาดองกับสูตรพิเศษกว่า 4 ชั่วโมงทำให้ได้รสชาติเนี่ยกลมกล่อมและขอแนะนำเนื้อส่วนพิเศษกับเนื้อ striploin นำเข้าจากไซตามะที่จุ่มลงไปในสุกี้ยากิน้ำดำกินคู่กับไข่ออร์แกนิกที่จะเพิ่มความหนุบหนับให้รสชาติของเนื้อ เป็นความสมดุลของรสชาติที่อร่อยฟินสุดๆ ใครที่ไม่ได้กินเนื้อเนี่ยเขาก็มี mix pork จะเป็นหมูส่วนสันคอจากฮอกไกโดและหมูส่วน 3 ชั้นติดสันนอกของเอสเพียวที่ทั้งรสชาติและความนุ่มและความอร่อยเนี่ยไม่แพ้กันเลยและขอต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยเมนูหมาโผโตฟูเป็นเต้าหู้ที่มาพร้อมเนื้อวากิวบดผัดมาพร้อมด้วยซอสที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเมนูนี้อร่อยมากๆ โดยเมนูนี้จะมีขายในเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปปิดท้ายด้วยกรานิต้าลิ้นจี่และมะพร้าวเพิ่มความหวานและหอมสดชื่นสำหรับใครที่อยากแวะมากินชาบูและสุกี้ที่ครบเครื่องแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้าน Shabu Nashi ที่ทั้งบรรยากาศดีรสชาติอาหารนี่ก็พรีเมียม จะอยู่ที่ชั้น LG ของโรงแรม Grand Hyatt Erawan เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มรับรองได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ทุกคนถูกใจแน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye